ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่า โรคภัยหน้าฝนเนี่ยมีเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากเลย พอฝนมาทีไรสารพัดเชื้อโรคก็เตรียมตัวออกอาละวาดทันที วันนี้ผมจะพามาดูกันว่ามีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง อย่างแรกเลยคือ ไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ อากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ภูมิตกง่าย ใครไอจามปวดหัวตัวร้อน ต้องรีบดูแลตัวเองนะครับ ดื่มน้ำอุ่น พักผ่อนให้พอ ถัดมาคือไข้เลือดออก ตัวร้ายตลอดกาล เจ้ายุงลายจะแพร่พันธุ์ได้ดีในน้ำขังรอบบ้าน ในหน้าฝนนี้ใครมีไข้สูง ปวดหัว ปวดกระบอกตา ต้องรีบหาหมอ และอย่าลืมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยนะ อีกโรคที่อันตรายไม่แพ้กันคือ โรคฉี่หนู หรือเลปโตสไปโรซิส อันนี้มาจากการเดินลุยน้ำท่วมขังที่มีปัสสาวะหนูปนเปื้อน ถ้ามีแผลแล้วไปสัมผัสยิ่งอันตรายเลยครับ มีไข้สูง ปวดกล้ามเนื้อมากต้องระวัง และที่ขาดไม่ได้เลยคือ อาหารเป็นพิษและท้องเสีย เพราะหน้าฝนอาหารจะบูดเสียง่ายกว่าปกติ ต้องกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือให้สะอาดเสมอ สรุปแล้วการป้องกันสำคัญที่สุดนะครับ รักษาความสะอาดรอบบ้าน กำจัดแหล่งน้ำขัง และดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง เพื่อให้ทุกคนผ่านหน้าฝนนี้ไปได้อย่างปลอดภัย และมีสุขภาพดี